สวัสดีครับ สวัสดีชาวราศีมังกรและสวัสดีนักเรียนนักศึกษาไพ่ทาโร่ทุกท่านด้วยนะครับ การงานการเงินความรัก เรื่องที่ต้องระวังและโชคลาภ วันนี้เรามาดูกันเปิดไพ่ห้าใบ มาดูซิว่า ราศีมังกร ดวงคุณจะเป็นอย่างไร มีอะไรต้องรู้ มีข้อมูลอะไรบ้างที่ไพ่ทาโร่อยากจะบอกกับเรา ใบที่หนึ่งครับว่าด้วยเรื่องงาน งานของคุณ เดี๋ยวมาดูกันนะเป็นอย่างไรนะ อัศวินถือเหรียญ ถ้าพูดในเรื่องของงานอัศวินถือเหรียญคือ ตอนนี้การงานของคุณนะ กำลัง วางแผนอยู่ การงาน เจ็ดวันนี้สิบห้าวันนี้หรือหนึ่งเดือนนี้จะเต็มไปด้วยแผนต่างๆมากมาย เป็นการวางแผนที่เกี่ยวข้องกับผลประโยชน์ อัศวินเหรียญครับอัศวินเหรียญ เกี่ยวข้องกับการวางแผนเพื่อผลประโยชน์ในอนาคต ลักษณะของอัศวินเหรียญของไพ่ที่ปรากฏในเรื่องของการงานคือเห็นนิ่งๆเห็นเฉยๆแต่มีการวางแผนอยู่ กำลังซุ่มวางแผนอยู่หรือกำลังดูทิศดูทาง เป็นการหยุดเพื่อดูทิศดูทางว่าการงานจะเป็นอย่างไรต่อไปหรือจะลงทุนหรือจะเปลี่ยนแปลงอะไรยังไงต่อไป ถือเหรียญอยู่มีผลประโยชน์อยู่ในมืออยู่ดูซิว่างานที่เราทำอยู่ งานที่เราเป็นอยู่นั้น แนวโน้มจะเป็นอย่างไรนี่คือการวางแผนครับเป็นไพ่ของนักวางแผน นักลงทุนกำลังเก็งกำไรกำลังดูทิศดูทางอยู่ว่าการงานจะมีทิศทางไปอย่างไร เป็นลักษณะของการเฝ้าดูและวางแผนเตรียมความพร้อม ช่วงนี้นะถ้าเราพยากรณ์นะนักเรียนนักศึกษา เราก็จะพยากรณ์ว่าการงานช่วงนี้ของชาวราศีมังกรกำลังอยู่ในขั้นเตรียมการวางแผนเพื่ออนาคต อืมอยู่ในขั้นของเตรียมการ วางแผน ก่อนหน้านี้ครับราศีมังกรก่อนหน้านี้คุณได้รู้แล้วว่าวิธีหาเงินหายังไง คุณได้เรียนรู้แล้วว่าทำยังไงถึงจะมีงาน ที่ทำให้คุณรู้สึกว่าตื่นเต้นท้าทาย แล้วตอนนี้คุณกำลังวางแผนที่จะดำเนินการสิ่งนั้นอยู่ เพราะฉะนั้นอัศวินเหรียญเป็นช่วงของการเตรียมการวางแผน โอเคเพราะฉะนั้น ช่วงนี้จึงเป็นจังหวะเวลาของการเตรียมตัว ในเรื่องของการงาน เตรียมเลยครับอยากทำอะไรเตรียมตัวพร้อมได้เลยเดี๋ยวจังหวะเวลามา คุณจะได้ลงมือจัดการได้ทันท่วงที เป็นช่วงของการเตรียมตัวนั่นเอง เตรียมความพร้อมก้าวสู่การเปลี่ยนแปลงอีกครั้งหนึ่งของชีวิต ต่อไปครับ การเงินเรารู้แล้วว่ากำลังวางแผน การเงินล่ะ การเงินเป็นอย่างไร การเงินเป็นก้าวไม้ พึ่งพาใครไม่ได้ โอเค ไม่สามารถมีรายได้จากทางอื่นแล้ว การเงินคุณต้องเลือกสักหนึ่งหนทางเลือกมาหนึ่งสักงานหนึ่งที่จะมีรายได้ทำให้หล่อเลี้ยงไปได้เก้าไม้ เก้าไม้คือตอนนี้ในเรื่องของการเงินยังขาดการสนับสนุนอยู่นะ เออยังขาดการสนับสนุนเรื่องการเงินอยู่แต่คุณก็มีโชค เก้าไม้ก็ยังมีโชคอยู่ในมือ เห็นไหมครับ แสดงว่างานที่อยู่ตรงนี้ที่คุณก่อไว้เนี่ยมันให้ผลประโยชน์ดีที่สุด เพียงแต่ว่าไพ่การงานบอกเตรียมวางแผนแสดงว่าคุณกำลังเลือกที่จะ จับงานนี้หรือหวังที่จะได้เงินจากงานนี้คุณไม่หวังจากงานอื่นแล้ว ใช่ปะ เพราะฉะนั้นการเงินรออีกนิดหนึ่งคุณกำลังมีโชค เก้าไม้ ผมบอกเลยนะกำลังมีโชคเลยนะสิ่งที่อยู่ในมือคุณนี่แหละ มันจะทำเงินทำทองให้กับคุณ คุณเลือกมาดีแล้วไง เก้าไม้ เลือกมาดีแล้วเลือกอันที่ชอบแล้วเจ็บปวดกับการลงทุนอื่นๆมาเยอะแล้วอันนี้แหละที่อยู่ในมือแหละจะให้ผลประโยชน์มากที่สุด พอถามว่าทำไมถึงกล้าพยากรณ์กล้าบอกแบบนี้เพราะว่าอัศวินเหรียญครับคุณคิดมาดีแล้วคุณเตรียมการมาดีแล้วคุณวางแผนมาดีแล้วไงการเงินก็รออีกนิดหนึ่ง รอให้มันสำเร็จ โอเคนะต่อไปเนี่ยเรามาดูในเรื่องของความรัก ความรักเป็นยังไง Wheel of Fortune ครับ ช่วงนี้ความรักมักจะมีเรื่องของการเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงเรื่องความรัก ผมไม่แน่ใจว่าเปลี่ยน คนคุย เปลี่ยนคนรักมีการเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่างหนึ่งในเรื่องของความรักที่ยังไม่หยุดยังไม่นิ่ง อืมยังหาความลงตัวในเรื่องของความรักยังไม่ได้ ถ้า มันมีอยู่สองเคสนะสองกรณีนะ ความรักถ้าคุณกำลังคุยกับใครอยู่สักคนหนึ่ง ไม่มีปัญหาเลยนะคุยแบบไม่มีปัญหานะมันจะมีการพัฒนาความสัมพันธ์ไปอีกหนึ่งขั้น นี่ในกรณีเคสที่สองคนไม่มีปัญหานะแต่ถ้าคนคุยในเคสที่มีปัญหา ปัญหานั้นมันจะบีบคั้นให้ต้องแยกออกจากกัน อันนี้เข้าใจนะเพราะว่าแต่ละคนบทบาทหน้าที่หรือสิ่งที่ทำมานั้นมันไม่เหมือนกัน Wheel of Fortune จึงส่งผลไม่เหมือนกันไง มันแน่นอนมันมีคำว่าเปลี่ยนแปลงแต่การเปลี่ยนแปลงของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันเพราะผลจากการกระทำที่ไม่เหมือนกัน เราจึงบอกได้ว่าความรักช่วงนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงยังไม่หยุดนิ่ง ความรักยังไม่เสถียร บางคนก็ดีก็ดีไปเลยบางคนแย่ก็แย่ไปเลย ความรักเป็นแบบนี้นะเรามัดระวังนิดหนึ่ง เรามาดูใบที่สี่กันครับว่าไพ่จะเตือนอะไรเรา ไพ่อยากจะเตือนอะไรอยากจะบอกอะไรอยากจะแนะนำอะไรสองไม้ครับ ไพ่เตือนเรื่องอะไรสองไม้ ให้ระวังเรื่องของข้อมูลข่าวสารที่เรารับรู้แล้วอาจจะไม่ใช่เรื่องจริง ข้อมูลข่าวสารที่เราได้เสพข้อมูลข่าวสารที่เราได้เห็น ฟังดีๆนะเกี่ยวกับ message เกี่ยวกับข้อความ information ข้อมูลข่าวสารให้เราคัดกรองให้ดีก่อน ว่าอันไหนคือใช่อันไหนคือไม่ใช่อันไหนคือจริงอันไหนคือเท็จ บางครั้งข้อมูลข่าวสารที่เรารับรู้มานะ อาจจะเป็นข้อมูลแบบด้านเดียว อาจจะเป็นข้อมูลแบบด้านเดียวเราอาจต้องรู้ให้กว้างรู้หลายๆแหล่งที่มาให้มันชัดเจนว่าแท้จริงแล้วข่าวที่ที่เราได้รับมานั้นถูกต้องหรือไม่ อันนี้ต้องเช็คเช็คดีๆนะ information โอเคนะนี่ไพ่เตือนเรื่องระวังเรื่องนี้ ต่อไปครับใบที่ห้าครับ โชคลาภ สิ่งที่ได้มาโดยง่ายทำแล้วมีผลประโยชน์ อ่าหรือสถานที่ให้โชคลาภ ใบนี้แหละที่เรารอคอย มีชัยชนะความสำเร็จ หกไม้ มีความสำเร็จจากการที่เราได้ลงมือทำมีโชคประสบความสำเร็จเพราะฉะนั้น สิ่งที่คุณวางแผนสิ่งที่คุณเลือกการเปลี่ยนแปลงข้อมูลข่าวสารที่ได้รับ ต้องระวังนะข้อมูลข่าวสารที่ได้รับ มันจะทำให้คุณประสบความสำเร็จ อ่า เพราะหกไม้เป็นเป็นไพ่ของความสำเร็จชัยชนะแชมป์เป็นแชมป์ โอเคไหมเพราะฉะนั้นโชคลาภที่ได้โดยง่ายคือ ไม่ว่าจะจัดการหรือทำอะไรช่วงนี้นะจะเป็นจังหวะที่คุณทำแล้วประสบความสำเร็จโดยง่าย มันไม่เหนื่อยไม่มีอุปสรรค ไม่เหนื่อยไม่มีอุปสรรค ราบรื่น แค่นี้ก็พอแล้วเนาะราศีมังกรนะ ไม่ต้องหวังอะไรมากขอให้ทุกอย่างมันราบรื่นประสบความสำเร็จหกไม้ มีชัยชนะต่อการกระทำสิ่งต่างๆทั้งปวง โอ้ไพ่ออกมาก็ค่อนข้างสวยนะ ค่อนข้างดีเยี่ยมเลยของราศีมังกรในช่วงนี้นะครับ โอเค จบแล้วนะ ขอให้ไพ่ทาโร่เป็นเพื่อนที่ดีที่สุดสำหรับคุณใครมีปัญหาเกี่ยวกับการอ่านไพ่อ่านไพ่ไม่ถูกอ่านไพ่ไม่เป็นเปิดไพ่ไม่ได้หรืออยากเรียนรู้ความหมายของไพ่ มาปรึกษาได้นะครับเดี๋ยวผมทำคลิปสอนให้ได้นะ ส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ